สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ในตอนนี้เวลานี้ คนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ ในตอนนี้เวลานี้ ในใจเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วหรือยัง เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดี อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ในตอนนี้เวลานี้ ในใจเขาตัดสินใจ เลือกคุณแล้วหรือยัง ที่เดิมไม่เหมือนเดิม คุณกับเขาไม่เหมือนเดิม แต่เหมือนเขากับคุณก็มี เหมือนเขาก็คิดถึงคุณนะคะ มีคุณ แต่คุณกับเขาไม่เหมือนเดิมนะคะ ใบแรกมา เขามาอยู่ที่เดิม แล้วคุณก็ไม่เหมือนเดิม ความคิด เพราะเราถาม ในใจเขา ตัดสินใจเลือกคุณแล้วหรือยัง ในใจเขาก็มีคุณ แต่เขาก็คิดว่าคุณไม่เหมือนเดิม เขามาอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่มีคุณ คุณไม่อยู่กับเขา คุณทิ้งเขาไป คุณไปจากเขานะคะ ในใจเขา เขาเหมือนอยากมีคุณเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิม เขาว่าคุณไม่เหมือนเดิมกับเขา เขามาอยู่ที่เดิมก็ไม่เหมือนเดิม คุณไม่อยู่กับเขา ใบต่อมาค่ะ ครั้งเดียวไม่พอ เขามีคุณตลอดนะคะ ในใจเขามีคุณครั้งเดียวไม่พอ คิดถึงคุณ อยู่ใกล้คุณ ยังคิดถึงเรื่องเดิมๆระหว่างคุณกับเขาที่อยู่ด้วยกัน ในทุกๆที่ ที่มีคุณ ครั้งเดียวไม่พอ เขาคิดถึงคุณหลายๆครั้งเลยนะคะ เขาก็นั่งเศร้า คุณไม่เหมือนเดิมกับเขา คนละมุม มุมส่วนตัว แต่คุณกับเขายังเป็นอิสระต่อกันนะคะ อยู่คนละมุม มีมุมส่วนตัวของกันและกัน ชอบคนละอย่างคนละแบบก็อยู่ ไกลอยู่ห่าง แต่ก็เหมือนอยู่ด้วยกันได้ ในใจเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วหรือยังในตอนนี้เวลานี้ ในใจเขาก็มีคุณ แต่ใจเขาคิดว่าคุณไม่เหมือนเดิม เขาไปที่เดิมแล้วก็ไม่เหมือนเดิมไม่มีคุณ ใบต่อมาค่ะ รักที่บริสุทธิ์ เหมือนเขาต้องการรักที่บริสุทธิ์รักที่สดใสรักที่ดีที่บริสุทธิ์ ไม่หลอกลวง เป็นครอบครัวไปกับคุณแต่เขาต้องการที่จะมีคุณนะคะเป็นครอบครัว เสียสละ มีลูกพ่อแม่ความรักที่สดใสอบอุ่น ชีวิตที่แจ่มใสนะคะ เป็นครอบครัวไปกับคุณ แต่เขาก็ว่าคุณไม่เหมือนเดิมนะคะในใจเขา เขาก็เลือกคุณนะคะเป็นครอบครัว จากอย่างเข้าใจ แต่เขาก็มีคุณในใจเขา แต่เขาคุณกับเขาก็จากกันนะคะ ไกลห่างจากแต่เขาก็เข้าใจ ซับซ้อนรักซ้อน หรือมากด้วยอุปสรรคปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ยค่ะ ต้องห่างต้องไกลกันจากกัน แต่เขาก็ยังมีคุณ คิดถึงคุณ ยังมีคุณ เขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วหรือยังในตอนนี้เวลานี้เนี่ยค่ะเขาก็อยากมาควบคุมคุณอยู่ใกล้คุณเขาเลือกคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณมองใครไม่อยากให้ใครมองคุณ มาควบคุมคุณ คุณเป็นคนมีเสน่ห์คนหล่อคนสวย ต้องคอยคุม คุณกับเขาชอบกันคนละอย่างคนละแบบอยู่คนละมุม เขาต้องการรักที่บริสุทธิ์สดใสรักที่สวยงาม ในใจเขามีคุณนะคะ แต่เขาก็คิดว่าคุณไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะเขาอยู่ที่เดิมก็ไม่มีคุณ แต่เขาก็ต้องการที่จะมาควบคุมคุณเขามีคุณต้องต่อสู้กับอุปสรรค มีอุปสรรคปัญหามากมายนะคะระหว่างคุณกับเขาเขาต้องต่อสู้อุปสรรคเพราะคุณนะคะไกลกันห่างกันเขาเข้าใจเขาต้องการเป็นครอบครัวไปกับคุณ และมีรักที่บริสุทธิ์ สดใสชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น สายเปย์ ทุ่มเท ในใจเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วหรือยัง เลือกค่ะ เขามีคุณ แต่ในตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมระหว่างคุณกับเขา เขาดูเศร้าๆ แล้วเขาต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหามากมายนะคะ ทำให้เขาวิตกกังวลกับอุปสรรคปัญหา เขาต้องการที่จะทุ่มเทให้คุณสายเปย์ เพื่อที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน ต่างวัย ฐานะ หน้าตาสังคม แต่เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุข ถึงคนอื่นว่าจะไม่เหมาะสม แต่เขาก็อยู่ใกล้คุณก็มีความสุขการให้อภัย เขาต้องการการให้อภัย คุณให้อภัยเขา เขาให้อภัยคุณ การให้อภัยกันนะคะ ไม่เอาปัญหามาทับถม ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่คิดที่วางไว้ ดูเขาเศร้า เพราะใบแรกมาคุณกับเขาก็อยู่ที่เดิมก็ไม่เหมือนเดิม ยังมีปัญหาต้องต่อสู้ฝ่าฟัน แต่เขาก็ตัดสินใจเลือกคุณนะคะ ในใจเขามีคุณ เนี่ยเขาก็รอนับเวลาที่จะมีคุณ คุณมาหาเขาหรือเวลาที่เขาจะไปหาคุณกันพูดคุยกัน ติดต่อสื่อสารหากันนี่ค่ะ เขานับเวลารอ ใบนี้ก็หันหลังให้กัน แต่ก็ยังห่างไกลจากกันนะคะ เขาก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ